สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง YouTube ถามประกันกันนะคะสำหรับวันนี้หมวยก็จะมาในหัวข้อโบนัสสำหรับเบี้ยประกันภัยหลักในแบบ Universal Life ค่ะ แบบประกัน Universal Life นั้นมีโบนัสด้วยเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็น่าสนใจเนาะใครที่ยังไม่ได้ทำในแบบประกันแบบนี้นะคะ แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่าคุณนอกจากคุณจะได้ มีส่วนร่วมในอัตราผลตอบแทนที่อาจจะมากขึ้นนะคะ แล้วเงินของคุณก็โตขึ้นในพอร์ตด้วย คุณก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับโบนัสนะคะ จาก การ ลงทุนด้วยนะคะ จากกองทุนด้วยนะคะ บริษัทนั้นจะจ่ายโบนัสของเบี้ยประกันภัยหลักตามอัตราร้อยละนะคะ ตามตารางดังต่อไปนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จากในตารางนะคะ ทุกท่านจะเห็นว่า ครั้งที่ของการชำระเบี้ยประกันภัยหลักนะคะ ถ้าลูกค้าชำระรายปีนะคะ ก็จะต้องชำระตั้งแต่ปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 9 นะคะ ปีที่ 10 เราถึงจะจ่ายโบนัส 2% นะคะ ถ้าปีที่ 1 ถึงปีที่ 9 เนี่ย เรายังไม่จ่ายนะคะ ถ้าเป็นราย 6 เดือน คุณลูกค้าก็ต้องชำระเบี้ยประกันนั้น ตั้งแต่ครั้งที่ 19 เป็นต้นไปถึงจะได้โบนัสนะคะ ถ้าเป็นราย 3 เดือน ก็จะต้องชำระตั้งแต่ ครั้งที่ 37 เป็นต้นไป และถ้าเป็นรายเดือนก็ต้องชำระตั้งแต่ครั้งที่ 109 เป็นต้นไป จึงจะได้รับโบนัส 2% ของเบี้ยประกันภัยหลักนั่นเองค่ะ บริษัทนั้นจะจ่ายโบนัสของเบี้ยประกันภัยหลักส่วนที่ชำระเท่ากันทุกครั้งค่ะ โดยจะจ่ายจำนวนเงินดังกล่าวสมทบเข้าไปในบัญชีเงินสะสมนะคะ สมทบเข้าไปในบัญชีเงินสะสม จากเบี้ยประกันภัยหลัก ทั้งนี้นะคะจำนวนเงินโบนัสดังกล่าวจะได้รับผลตอบแทนตามอัตราผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตลงทุนด้วยนะคะ บริษัทนั้นจะยกเว้นการจ่ายโบนัสสำหรับเบี้ยประกันภัยหลักหากนะคะ หากผู้ประกันภัยใช้สิทธิ์การหยุดพักชำระเบี้ย 3 เหตุการณ์ดังต่อไปนี้นะคะ ท่านจะไม่ได้รับโบนัส 1. หากผู้เอาประกันภัยนั้นใช้สิทธิ์การหยุดพักชำระเบี้ยประกันภัย 2. การถอนมูลค่าบัญชีเงินสะสมจากเบี้ยประกันภัยหลัก คืนบางส่วนหรือถอนออกมาใช้บางส่วนนั่นเองค่ะ และ 3 นะคะ การขาด อายุของกรมธรรม์นะคะ หรือขาดชำระเบี้ยนั่นเองค่ะ ในกรณีที่มีการเพิ่มเบี้ยประกันภัยหลัก บริษัทนั้นจะจ่ายโบนัสสำหรับเบี้ยประกันภัยหลักส่วนเพิ่มที่ชำระครบจำนวนครั้งที่กำหนดตามตารางนะคะ อย่าลืมนะ รายปีก็ตั้งแต่ครั้งที่ 10 เป็นต้นไป ราย 6 เดือนก็ชำระตั้งแต่ครั้งที่ 19 เป็นต้นไป ราย 3 เดือนก็ต้องชำระตั้งแต่ครั้งที่ 37 เป็นต้นไป และรายเดือนก็ต้องชำระ 100 ครั้งที่ 109 เป็นต้นไปนั่นเองนะคะ ในกรณีที่มีการลดเบี้ยประกันภัยหลักนะคะ ถ้าหากเรามีการลดเบี้ยลงมานะ บริษัทจะไม่ยกเว้นการจ่ายโบนัสสำหรับเบี้ยประกันภัยหลัก ส่วนที่ลดนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ สิทธิ์ในมูลค่าในสิทธิ์3สิทธิ์ที่หมวยได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนาะก็คือเราก็จะไม่เสียสิทธิ์ โดยที่บริษัทนั้นจะจ่ายโบนัสสำหรับเบี้ยประกันภัยหลักส่วนนี้เมื่อชำระครบ จำนวนครั้งที่กำหนดตามตารางนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะ เราจะหมดสิทธิ์การได้รับโบนัส เมื่อเราใช้สิทธิ์ 1 นะคะ หยุดพักชำระเบี้ยประกันภัย 2 ถอนเงินออกจากบัญชีเงินสะสมเบี้ยของเบี้ยประกันภัยหลักนะ 3 การขาด ส่งเบี้ยประกันภัยนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่ซื้อกรมธรรม์ในแบบประกันชีวิต Universal Life นะคะเผื่อบางท่านไม่ได้เข้าไปอ่านในกรมธรรม์นะคะ ก็สามารถเปิดฟังจากคลิปที่หมวยนั้นนำมาฝากได้นะคะ และหมวยก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube ถามประกัน ฝากกดไลค์นะคะ ฝากกดแชร์หากเป็นประโยชน์กับคนที่ท่านรู้จัก ฝากกดกระดิ่ง Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไป วันนี้หมวยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ